Good morning everyone. I will have this for breakfast. มากินอาหารเช้ากันพี่น้อง ตามมีตามเกิดนี่ล่ะ เตรียมเสาวรสก่อน นะจ๊ะ จ้า ลูกเหี่ยวๆข้างในสวยมากจ้า Cutting fruit passion fruit ว้าว แต่ละลูกคุณเอ้ย ได้แล้วเสาวรส passion fruit ต่อไปก็คิวกล้วย หอมทองไทย ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะพี่น้อง เขาต้องจัดให้เจ้าของมันบอเออ ความสุขความเพลิดเพลินเนี่ยเราต้องจัดให้ตัวเองค่ะ ไม่มีใครมาจัดให้เราเนาะ เออมันบอ โอ้ยเนาะ มีแต่ผู้ฟ้าวเนาะ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไบค์น้อยเสีย sorry sorry ฮะ ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ น้ำผึ้งเราเหนือนิดหนึ่งอ้ายมันจะไหลไหมเนี่ย โอ้ยพี่น้อง เบิดอีหลี นี่นี่นี่เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว โอ้ยส่งมาให้แหน่หมู ส่งมาให้แหน่เพื่อน ส่งมาให้แหน่เพื่อนเพื่อน <laughs> เบิดแล้ว เบิดแล้ว เดี๋ยวกินให้มันเบิดเลยพี่น้อง <laughs> ฮันนี่อะโอ้ย แล้วเราก็จะเติมด้วยเสาวรสค่ะ มามาพี่น้องมากินกับปาริดา หลายอยู่เด้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวล้างปากด้วยเอ่อกาแฟดำนะ เออ กาแฟดำเนาะ ปาริดาเป็นคนกินบ่หลายจ้ะ กินอาหารถ้วยเดียว เบอร์ อืม สุดยอดอาหารเช้า เลี้ยงไว้ป่ะพี่น้อง บ้าตอนใหญ่ใช่ไหม เชื่อว่าพี่น้องทุกคนน่ะรู้จักอยู่แล้วว่า อะไรดีมีประโยชน์ยังไงเนาะโยเกิร์ตเราก็ต้องกินทั้งแบบ ที่มีโปรไบโอติกและก็พรีไบโอติก เนาะเพื่อ การทำงานของเพื่อสุขภาพอะเออ อืม เสาวรสก็เป็นผลไม้ที่ดีอืม อืม กล้วยก็เป็น superfruit อยู่แล้วกล้วยก็ดี แต่ทุกอย่างอะ เยอะไปน้อยไปก็ไม่ดีอืมโดยเฉพาะน้ำผึ้งนะ อืม น้ำผึ้งนี่คือไม่ควรจะกินเยอะเลยล่ะ หวาน อืม อืม ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะอ่ะกาแฟล้างปากพี่น้อง เดี๋ยวไปได้กินต่อให้หมดเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยนะเจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.